สวัสดีครับ คลิปนี้เรามา ทดสอบมีดเล่มนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดสำคัญของงาน ที่ใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับ ก็คือ ทิศทางนะครับ ทิศทางเวลาที่เราใช้งานทิศทางของมีดที่มันไปนะครับ ทิศทางที่มันไปมันจะต้อง มีความแม่นยำนะครับ ไม่ใช่ว่าจะตัดขาดอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ก็คือ เราจะต้องสามารถควบคุมทิศทางของมันได้ด้วยนะครับ อย่างกรณีเนี้ยนะครับ อย่างกรณีปอกข้าวหลามเนี่ย นะครับ เราจะเห็นว่า มันมีความบางนะครับ มันมีความบาง แล้วทีนี้การที่เราจะเหลาให้มัน สวยๆเนี่ยนะครับ ก็คือ มันจะต้องไม่กินเข้าไป ในเนื้อข้าวหลามนะครับ ก็คือมันจะต้อง เหลาแค่ผิวของมันนะครับ แล้วทีนี้ทิศทางของมันก็จะสำคัญนะครับ ทิศทางของมันก็จะสำคัญมากนะครับ ก็จะเหลาในลักษณะนี้นะครับ ก็คือหมายถึงถ้ามันแฉลบเข้าไปเนี่ยนะครับ นั่นหมายถึงมันก็จะทะลุเข้าไปในข้าวเลยนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นทิศทางเนี่ยมันจึงสำคัญนะครับ นะครับ เราก็จะเหลาเหลี่ยมมันออกให้มันเกลี้ยงนะครับ แค่เราออกแรงดันนะครับ ดันแล้วก็ ดึงไอ้ตัวไม้เนี่ย คืนนะครับ ดึงแต่ตัวไม้เนี่ยให้มัน บอกกระบอกข้าวหลามเนี่ยให้มันสวนทางกับ คมมีดนะครับ คมมีดก็จะค่อยๆจิกเข้าไป ในเนื้อไม้นะครับ เสร็จแล้วก็จะ ไหลไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้เป็นความสำคัญมากสำหรับในส่วนขององศานะครับ เพราะว่าถ้าองศามันควบคุมไม่ได้เนี่ย มันก็จะจิกเข้าไปในนี้นะครับ ทีนี้ตัวไม้ข้าวหลามเนี่ยนะครับ มันจะมีความ นุ่มนะครับ เพราะมันเป็นไม้อ่อนนะครับ พอเป็นไม้อ่อนปุ๊บเนี่ย มันก็จะติด ติดคม ถ้ามีดไม่คมนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะติดในส่วนของหน้าคม และทีนี้มันจะทำให้ไอ้เจ้าตัว คมมีดเนี่ยถลายออกนะครับ เพราะฉะนั้นมีดเนี่ยมันจะต้องมีความคมนะครับ มีความคมอย่างเดียวไม่พอ มันจะต้อง มีองศาที่สามารถ เหลาไปให้มันเป็นเส้นอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ไม่ให้มันกินเนื้อนะครับ ไม่ให้มันกินเนื้อ ก็คือ พอจิก คมมีดเข้าไปปุ๊บนะครับ พอจิกคมเข้าไปปุ๊บ พอเราลากเนี่ยมันจะต้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับ มันจะต้องไปในทิศทางเดียวกันไม่สะดุดนะครับ เพราะว่าถ้ามันสะดุดหรือมีการกระตุกเนี่ย มันจะทำให้ ไอ้คมมีดเนี่ยกระโดดนะครับ คมมีดก็จะกระโดดเข้าไปในเนื้อข้าวหลามนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวองศาเนี่ยมันจะสำคัญมากนะครับ มันจะไม่เหมือนกรีดกระดาษนะครับกรีดกระดาษเนี่ยมันทำง่ายนะครับ กรีดกระดาษนี่ทำง่ายแต่พอเรามาใช้กับไม้เนี่ยมันจะเป็นอีกคนละเรื่องเลยนะครับ นี่มาลองตัวนี้บ้างนะครับลองกระบอกหนึ่งนะครับ ลองกระบอกนี้ดูบ้างนะครับ นะครับองศาของมีดเนี่ยมันจะต้องไม่ทำให้มีดเนี่ยกระตุกนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีดกระตุกเนี่ยก็คือมันจะเข้าเนื้อเลยนะครับ ต้องตัดเฉือนไปในลักษณะนี้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้ ทีนี้ก็จะมาตัดตัวก้นนี้ออกนะครับ แล้วก็จะตัดตัวก้นนี้ออก ให้มันตรงๆ จากนั้นก็กดนะครับ ก็เก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ข้าวหลามที่สวยงามนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราจะเห็นตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้ามันกินเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยองศาของคมมีดเนี่ยที่มีความสำคัญมากในการทำงานลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นคนละเรื่องเลยกับการกรีดกระดาษนะครับ กับการใช้งานจริงนะครับ